สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับ โอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับเป็นมุมมองของแอดดี้โคนะครับอดีตกองหน้าของ Manchester United ที่มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวของดีแคนไรท์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งแมนยูกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับสองมิดฟิลด์สองรายนี้อยู่นะครับ ในมุมมองของเอ็ดดี้โคเนี่ยเขาได้มีการแนะนำว่าจะซื้อใครเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับ ซึ่งเอ็ดดี้โคบอกว่า ในส่วนของดีแคนไรท์เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์สำหรับกองกลางตัวเก็บบอลเนี่ยมันถือว่าเป็นราคาที่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยไม่มั่นใจว่าเขาจะทำประตูให้กับคุณได้มากแค่ไหนจากการเล่นในตำแหน่งแบบนั้นนะครับ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของแมนยูนะ ซึ่งเบลลิงแฮมเพิ่งอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นครับ แน่นอนครับว่าเขาเนี่ยมีช่วงฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลงไปบ้างแต่เขาเนี่ยก็สร้างโอกาสการทำประตูได้หลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ทำประตูให้กับทีมได้ด้วย เขามีความสามารถที่น่าทึ่งมากๆครับ เมื่อพิจารณาถึงการที่ยังมีอายุเพียงเท่านี้เองนะครับไม่ถึงยี่สิบปี จูดเบลลิงแฮมมีความกระตือรือร้นสูงเป็นพิเศษด้วยนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นแมนยูควรเลือกซื้อจูดเบลลิงแฮมมากกว่าดีกว่าไปซื้อดีแคนไรท์ที่มันมีราคาอยู่สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นี่คือมุมมองของเอ็ดดี้โคเท่านั้นนะครับส่วนแฟนผีอาจจะ คิดเห็นแตกต่างก็ได้แต่ผมก็ยังมองคล้ายๆกับเอ็ดดี้โคนะก็คือดีแคนไรท์เก่งนะครับแต่ว่าราคามันไม่ควรที่จะไปถึงในระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์มันแพงจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า แมนยูต้องซื้ออีกหลายตำแหน่งนะ นอกจากมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยดีไม่ดีเป็นกองหน้าด้วยเราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าควรเสริมอย่างแน่นอนครับสำหรับกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ อาจจะมีพวกแนวรับเข้ามาบางรายเพิ่มเติมนะครับ ก็นี่คือมุมมองของเอ็ดดี้โคนะแล้วก็มุมมองผมนะครับส่วนแฟนผีก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่า ควรเป็นใครในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับถ้าเกิดได้ดีแคนไรท์ในราคาที่ลงมาเนี่ยนะฮะไม่เกินประมาณแปดสิบล้านปอนด์เนี่ยมันก็ยังพอสู้ได้นะผมว่านะแต่ว่าราคานี้มันสูงมากๆนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของการปล่อยนักเตะที่มันสามารถเซฟเพดานค่าเหนื่อยได้นะครับ ตามรายงานจากดีแอตแลนติกเนี่ยสื่อดังนะครับก็ได้มีการระบุกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยเตรียมเซฟเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยลดลงนะครับหลังจากจบซีซั่นนี้ ซึ่งนักเตะที่กำลังจะออกไปมีใครบ้างก็มีป็อกบา เอเดสัน คาวานี่ ฮวนมาต้า ลินการ์ดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับ สี่รายนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการปล่อย สี่ รายนี้ออกจากทีมหรือว่าแยกทางออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ย จะทำให้แมนยูเนี่ย save ค่าเหนื่อยโดยรวมเนี่ยหรือว่า มีการลดค่าเหนื่อยภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้เลยนะครับ ถือว่าลดลงไปเยอะมากๆกับการปล่อยสี่นักเตะสี่รายนี้ไหนจะมีนักเตะบางรายที่เราไม่ค่อยได้ใช้ ไม่อยู่ในแผนการทำทีมแน่ๆก็อาจจะปล่อยกันเพิ่มเติม ซึ่งบางสื่อบอกว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยอาจจะไปถึง สิบถึงสิบเอ็ด รายได้เลยนะครับ แต่ว่าสี่รายหลักๆเนี่ยมันเป็นสี่รายที่สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วก็ มีโอกาสย้ายทีมสูงไงเขาก็เลยการันตีว่าการไปของสี่รายเนี่ยมัน save ค่าเหนื่อยได้นะครับ หรือว่าทำให้เพดานค่าเหนื่อยของแมนยูเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับ แล้วก็เป็นการเคลียร์ทีมด้วย เป็นการสร้างทีมใหม่ด้วยไปในตัวนะครับ ขณะที่เรื่องของฮวนมาต้าเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็มีรายงานจากโรมาโน่นักข่าวคนดังเนี่ยได้มีการระบุกันออกมาครับว่าฮวนมาต้าเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องของการแขวนสตั๊ดหลังจากจบซีซั่นนี้ ถึงแม้ว่าอายุของเขาเนี่ยจะเริ่มมากแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องของอนาคตถามว่ามีโอกาสจะมาเป็นโค้ชของแมนยูไหม โรมาโน่มองว่าเขายังไม่ได้คิดเรื่องของการเป็นโค้ชให้กับแมนยูครับ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในหัวของเขาด้วยนะที่จะวางแผนเป็นโค้ชนะครับ ก็คือฮวนมาต้าเนี่ยอยากอยู่ในสถานะเป็นนักเตะอยู่นะครับ ยังไม่อยากแบบแขวนสตั๊ดแล้วก็ไปเป็นโค้ชนะในตอนนี้หรือว่าเร็วๆนี้นั่นเองนะ ขณะที่เรื่องของราล์ฟ รังนิกกันหน่อยนะครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ในเชิงแนะนำแหละ แนะนำบอร์ดของสโมสรแมนยูครับว่า เราเนี่ยอาจจะต้องใช้ตลาดซื้อขายราวๆ สองถึงสาม รอบครับ เพื่อทำการแก้ปัญหาภายในทีมให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเปลี่ยนสายเลือดอะเปลี่ยนนักเตะ ขาเข้าขาออกกันใหม่หมดนะครับทำให้มันดียิ่งขึ้น ซึ่งราล์ฟ รังนิกได้มีการโยงมาที่สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ Liverpool ครับ พวกเขาเนี่ยสร้างทีมขึ้นมาตลอดช่วง ห้าถึงหก ปีหลังนะครับ แล้วก็นักเตะทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้พื้นฐานคำสั่งของโค้ชที่โค้ชอยากให้เล่น ซึ่งมันก็คือการไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โค้ชสั่งได้ สั่งให้เล่นแบบนั้นให้เล่นแบบนี้ทำได้หมดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมบอกกับบอร์ดของแมนยูไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับลำดับแรกเนี่ยแมนยูต้องมีความชัดเจนในเรื่องของโค้ชคนใหม่ก่อน ก็คือผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาครับ จากนั้นเราก็โฟกัสไปเรื่องของวิธีการลงเล่นหรือว่าระบบการเล่นของทีมนะครับ แล้วก็ผู้เล่นคนไหนผู้เล่นแบบไหนที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยพอเราได้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปโฟกัสกันว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยควรเล่นแบบไหนนะครับ ต่อมาเราก็คอยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ ดี เอ็น เอ เกี่ยวกับสโมสรนะครับ เรื่องของกายภาพ เรื่องของ speed เรื่องของจังหวะการเล่นต่างๆ ก็มันเป็นไปตามลำดับนั่นแหละนะ นี่คือมุมมองของราล์ฟ รังนิกนะครับ ที่มองว่าแมนยูต้องใช้เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเนี่ย สองถึงสาม ตลาดด้วยกัน หลังจากนี้เป็นต้นไป ตลาดเดียวไม่พอนะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า แมนยูณปัจจุบันเนี่ยชุดนักเตะเนี่ย คือมันต้องมีการเปลี่ยนถ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะโละยกชุดภายในซัมเมอร์เดียวนะครับมันเป็นไปได้ยากมากที่จะโละทีเดียวเนี่ยทั้งทีมนะครับมันต้องใช้เวลาหน่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะส่วนเรื่องของเอริกเทนฮากกันนะครับ ล่าสุดเนี่ย เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ได้มีการตีข่าวออกมาครับว่าการมาของเอริกเทนฮากที่มีข่าวอย่างร้อนแรงที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ย ตอนนี้ภายในทีมเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกแยกกันนะครับนักเตะบางรายอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมองว่าการมาของเอริกเทนฮากเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการมาของเอริกเทนฮากแล้วก็ พวกเขาเนี่ยเชื่อมั่นว่าเอริกเทนฮากจะสามารถปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นได้แต่ว่ามันก็มีนักเตะบางกลุ่มที่ไม่ได้เชื่อในทิศทางของเอริกเทนฮากแล้วก็มองว่าการที่สโมสรเลือกเทนฮากเนี่ยเป็นตัวเลือกที่แย่มากๆนะครับก็คือไม่เชื่อมือเทนฮากในการนำทีมนั่นแหละก็ตอนนี้แยกกันไปสองกลุ่มนะครับตามกระแสข่าวที่ออกมาจากสื่อท้องถิ่นนะครับก็ฟังหูไว้หูกันด้วย ขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับมีรายงานกันออกมาว่าตอนนี้ ทางคณะกรรมการของแมนยูหรือว่าบอร์ดระดับสูงของทางแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะเข้าพูดคุยกับตัวแทนของเอริกเทนฮากอีกครั้ง ที่ในกรุงลอนดอนในช่วงสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นการคุยเพื่อเตรียมที่จะได้บทสรุปแล้วแหละจริงๆตามที่มีข่าวกันออกมาก็คือจะเป็นการคุย สองถึงสาม ครั้งรอบที่สามรอบที่สองเนี่ยรอบที่สองรอบที่สามเนี่ยจะเริ่มมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นแล้วว่า กุนซือคนใหม่จะเป็นใครซึ่งดูแล้วเนี่ยก็เต็งหนึ่งยังเป็นอีริกเทนฮากอยู่ตามที่เป็นข่าวนะครับ ขณะที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเดอะซันครับสื่อจอมแฉเนี่ยก็ได้ออกมาแฉกันอีกนะครับเรื่องของการที่โรนัลโดเนี่ยหายไปในเกมที่พบกับเลสเตอร์เหตุผลเนี่ยเราก็ทราบกันมาเป็นอย่างดีอย่างที่ราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนั่นแหละว่าทำไมไม่มีโรนัลโด ซึ่งโอเคเราเข้าใจว่าเป็นอาการป่วยตามที่ราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปแต่ว่าเดอะซันเนี่ยมีการแฉกันออกมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแฟนบอลรายหนึ่งครับที่ไปเจอคริสเตียโนโรนัลโดเดินทางมาที่สนามซ้อมคาร์ริงตันแล้วก็ไม่ได้มีอาการป่วยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีการยืนยันว่าเฮ้ยโรนัลโดก็ปกติดีนะครับ แน่นอนครับว่าพอมันมีการโพสต์ภาพจากแฟนบอล ดังกล่าวที่มีการเปิดเผยกันออกมาว่าโรนัลโดปกติเนี่ยมันก็เลยทำให้แฟนบอลรายอื่นเนี่ยก็มีการถกเถียงกันว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย โรนัลโดเนี่ยเขาป่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ป่วยกันแน่นะครับเพราะว่า ก่อนเกมเนี่ยราล์ฟ รังนิกดันไปให้สัมภาษณ์ว่าโรนัลโดไม่สามารถซ้อมได้แล้วก็ไม่สามารถลงสนามได้ด้วยแล้วก็ทำให้พลาดกันไปในเกมพบกับเลสเตอร์นะครับ แถมทั้งโรนัลโดเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์ส่วนตัวนี่แหละนะครับโซเชียลส่วนตัวมีการลงรูปภาพครอบครัวของเขาจากนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยเริ่มมีการตีความไปมากมายนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะหมดความอดทนเกี่ยวกับสถานการณ์ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไปแล้วนะครับณตอนนี้ บางกูรูบางคนเนี่ยนะครับก็มองไปถึงขั้นที่ทางโรนัลโดเนี่ยนะครับจริงๆได้รับคำสั่งว่าเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมวันนี้เขาจะได้เป็นตัวสำรองก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่ happy ก็เลยไม่ขออยู่ในชุดเกมที่พบกับเลสเตอร์ไปเลยนะครับอืมก็นี่คือกระแสข่าวก็ออกมานะครับเป็นข่าว gossip เฉยๆนะครับฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับตีความก็อย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้กระแสมันก็ตีกันไปตีกันมานะครับในเรื่องนี้นะฟังหูไว้หู ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ส่วนเรื่องของข่าว gossip เกี่ยวกับแอนโทนีครับปีกดาวรุ่งของอาแจ็กเนี่ยนะฮะ มีข่าวกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เตรียมเดินหน้าแบบเต็มตัวในการคว้าตัวแอนโทนีนะแต่ว่ามันก็ต้องรอดูสถานการณ์ของมาคาแรชฟอร์ดก่อนนะครับถ้าเกิดแรชฟอร์ดมีความต้องการที่จะย้ายทีมจริงๆตามที่เป็นข่าวในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็จะทำให้แมนยูน่าจะเดินหน้าแบบเต็มกำลังอย่างแน่นอนในการดึงแอนโทนีเข้ามาทดแทนแล้วก็จะมาเป็นตัวเลือกหลักของเอริกเทนฮากด้วยถ้าเกิดเทนฮากย้ายเข้ามาคุมทัพแมนยูจริงๆในช่วงซีซั่นหน้านะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าว gossip ที่ มีการเล่นข่าวร้อนแรงแบบต่อเนื่อง แล้วก็นักเตะอีกหนึ่งรายครับที่มามีข่าวกับแมนยูเหมือนกันเป็นข่าว gossip อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือมีรายงานกันออกมาครับว่าโตริโนทีมจากลีกอิตาลีเนี่ย มีการพร้อมปล่อยเบรเมอร์ครับเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมเนี่ยนะฮะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ในราคาเพียงแค่สามสิบล้านยูโรเท่านั้นครับซึ่งเบรเมอร์เนี่ยนะครับก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูมาก่อนอาร์เซนอลมาก่อน Liverpool มาก่อนนะครับแล้วก็รวมทั้งนิวคาสเซิลในช่วงมกราคมที่ผ่านมาอย่างหนักด้วยนะครับซึ่งราคาขนาดนี้มันก็เป็นราคาที่หอมหวานนะเป็นราคาที่ไม่แรงครับทำให้หลายๆทีมในอังกฤษอาจจะกลับมาให้ความสนใจทางเบรเมอร์อีกครั้งก็ได้ ส่วนในรายของชูเอาปารินญาครับก็มีรายงานออกมานะว่า ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกลายมาเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวปารินญานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งจริงๆเนี่ยนักเตะยังเหลือสัญญากับทาง Sporting Lisbon อีกหลายปีแต่ว่าดูเหมือนว่าทาง Sporting Lisbon เนี่ยอนุญาตให้มีการลดค่าตัวลงเหลือเพียงประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นครับอาจจะแบบไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับซึ่งปริญญาเนี่ยก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูมาอยู่ช่วงหนึ่งนะอย่างที่ผมเคยพูดกันออกมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เรียกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้เลยนะครับ ซึ่งแมนยูกำลังต้องการมิดฟิลด์ในตำแหน่งประเภทแบบนี้อยู่นะฮะแล้วก็การดึงปริญญามาเนี่ยนะฮะมันก็น่าจะมาทดแทนเนมันยามาติดที่อายุเริ่มมากแล้วนะครับก็เอามาทดแทนกันได้แล้วก็เอามาควบคุมพื้นที่แดนกลางให้มันดิ้งขึ้นให้มันเนียบขึ้นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยก็มีการใช้เฟร็ดกับแม็กโทมิเนมาหลายต่อหลายเกมในช่วงซีซั่นนี้แล้วก็มันยังไม่ work อีกนะครับปริญญาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในการเพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับทำให้แนวรับหรือว่ากองกลางของแมนยูแน่นขึ้นอย่างที่บอกกันไปนั่นแหละโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ